You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you.
เดี๋ยวจะต้องเอารถปะป่ะ ไปให้ที่ร้านนะคะแล้วก็ไปรับคันใหม่มาแทน ก็เลยต้องมาเอาของออกแล้วก็ทำความสะอาดค่ะ แล้วหมาก็เนี่ยค่ะ ออกมาวิ่งเล่นยามเช้า บายบายรถคันนี้นะคะ เราก็จะไม่ได้เห็นภาพนี้แล้วนะ ภาพที่มีรถคันนี้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวว่าป่าเขาจะเอารถไปล้างนะคะ คือจริงๆรถเขาอะ ดูสวยสะอาดไม่มีฝุ่นเหมือนรถบี้อะเขาก็เอาไปล้างอีก เพื่อความสวยงามก่อนส่งมอบ คันนี้ร้านเขาก็รับซื้อไปในราคา 600,000 เยนนะคะ ร้านแรกที่เราเคยถามอะเขาให้ 400,000 เยน ร้านเนี้ยก็ยังดี 600,000 เยนก็ยังโอเค เพราะว่ามันแบบมีการเปลี่ยนบางอย่างอะเช่นกระจังข้างหน้าเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับว่าไม่ใช่แบบเดิมๆอะ เลยราคาก็จะลดลงมั้งคะอย่างล้อก็เหมือนกันก็เปลี่ยนใหม่ ก้อนเนี่ยไปตรวจสภาพรถอีกทีหนึ่งปีหน้าเดือน 11 เลยนะคะ ยังขับได้อีกแบบเกือบปีเหมือนกัน แต่จริงๆตรวจเช็คสภาพรถป้าป่านี่น่าจะประมาณ 60,000 กว่าเยนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แต่ไม่ได้แพงมาก อ๋อเมื่อวานตอนป้าป่ากลับมาบ้าน เราก็เห็นเอ๊ะทำไมมีลีลี่กับเลสองคนอยู่ข้างใน ไลล่าไปไหนอะทำไมไลล่าไม่อยู่ ก็เรียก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 เสร็จไลล่าไม่รู้โผล่มาจากไหน อาจจะโผล่มาจากแถวนี้ฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บอยู่ข้างนอกอะเพราะว่าเนี่ย รอดออกมาจากตรงนี้ได้เมื่อวาน เก่งมากป้าป่าเลยต้องมาเสริมแรง หนูตัวไม่เล็กนะทำไมหนูรอดออกมาได้อะ ตัวผอมหรืออะไรโอ้ยเก่งเก่ง มีแค่นี้ก็รอดได้ ไลล่าออกไม่ได้แล้วนะลูก เนี่ยเต็มเต็มเสริมเต็มเต็ม นี่เป็นไงบ้างลูก เริ่มดีขึ้นไหมอ่ะ อ้าว หรือจะหายแล้ว คงจะเป็นที่ ปากที่ฟันแล้วก็โครงเหงือกอาจจะเริ่มดีขึ้นหรืออะไรนะเนี่ย กินข้าวกินอะไรได้ปกติ แล้วก็ ซนแล้วก็วุ่นวายเหมือนเดิม ขี้วีน แล้วหนูเอามาห่มให้น้องเหรอ น้องไม่ได้หนาวปะ ป่ะป่ะกลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรับรถป้าป่ากัน แต่ไกลหน่อยนะคะ ตรงมิเอะค่ะ คนละจังหวัดเลย นี่ป้าป่าตัดผมใหม่มาแล้ว ส่วนนี้ครูไปด้วยอะ ป้าป่าไปล้างรถมา คือแบบโอ้โห รถแบบ งามมากค่ะ อยากให้มาล้างรถให้ด้วยนะเนี่ย
I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us, and the reason why we stay, stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall.
มาถึงแล้วค่ะ ร้านที่เรามาซื้อรถนะคะ
間は1時間16 分です。
อ้าวแล้วรถอยู่ไหนเนี่ย เขาเอามาไว้ตรงไหนอะ
運転お疲れ様でした。
どこに置いたの？เอ๊ะ แล้วรถอยู่ไหนคะเนี่ย ไม่เห็นมีเลย นี่ไงจอดอยู่ตรงนี้ค่ะ คันนี้ นั่งไงลูก
はい、お伝えさせてもらいます。今までの車やとスライドドアが閉まりきってからじゃないと。
ETC カード。
もう一回押してもらうと点滅になるんですけど、この状態で走行中のテレビと走行中の操作ができる。消えた状態になるので、はい。すいません。こういうふうに映りますので、で、今こうやってピッピッっていう音とここに、出てると思うんですけど、後ろの、壁に対して、今このぐらい。今回はドライブレコーダーはないから、このぐらいかな。鈴木コネクトっていう、だから解除だけしてください。終わって、はい。もうこれでなんでケーブル抜いてもらって大丈夫です。もし充電しながら使いたい場合。
เอาน้ำอะไรลูก กดได้เลย เวลาแบบกินน้ำเป็นแก้วเนี่ยค่ะจะนึกถึงตอนสมัยประถมอะที่โรงเรียนแย้มสะอาดสมัยก่อนมีเครื่องแบบนี้ให้เราซื้อน้ำกิน
もし向こう帰ってやっぱり高すぎたら240でここにまた表示はお任せします。はい。こうしてもらうときはここの、これで角度調節できます。
はい。
ETC だけもうさせてもらってます。
さしました。
さすがですね。新品のタイヤがですね、
このナビが。
นี่เราได้นั่งรถคันใหม่ครั้งแรกแล้วนะคะ ตรงนี้มันก็ดูดีขึ้นเนอะรถคันเก่ามันเป็นรถทำงานมันก็เป็นแบบโบราณหน่อย
およそ700メートル。
You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't.
นาวีคือดูรุ่นใหม่ขึ้นนะคะดูแบบมีสีสันขึ้นกว่าอันเก่ายังไงชอบกลชอบกล แต่ป้าป๋าบอกว่ามันเป็นยี่ห้อเดียวกันนะกับคันเก่า แล้วก็คันนี้รู้สึกว่ามันมีแบบ เร่งคันเร่งได้มากกว่าคันเก่าคือรู้สึกอืดมากก็ที่จากเคยขับนะคะ อืดๆยังไงชอบกลแต่คันนี้โอเคดูปกติป้าป๋าว่า แล้วก็เสียงเบาลง คันก่อนมันจะเป็นแนวรถทำงานมันเลยมีแบบลมเข้าเยอะหรืออะไรไม่รู้เสียงดังดังเวลาขับแบบบนทางด่วนนะ ที่นั่งก็โอเคเลยนะคะเนี่ย นั่งสบาย รีโคนั่งสบายไหม ดีขึ้นไหมลูกจากคันก่อน แวะกินข้าวกันก่อนนะคะ กินเนื้อย่างค่ะ ปกติร้านเนี่ยวันจันทร์อังคารเขาไม่เปิดตอนกลางวัน เขาเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
Anything just to block out the real life, real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up.
เอ๊ะ น้ำจิ้มเขาเปลี่ยนขวดนะคะเนี่ย นี่เขามีเซตแบบเซตกลางวันอ่ะ ก็จะถูกประมาณแบบว่าเซตละ 1,400 เยนกับ 1,900 เยนนะคะเนี่ย ได้เป็นเซตอย่างนี้เลย กินดิบๆใช่ไหมอันเนี้ย เพราะหนูก็กินเป็นเนาะ พี่ขู่กินปลาหมึกกับวาซาบิเหรอลูกมันวาซาบิเยอะเกินไปไหมอะ กินเหมือนแบบไม่ใช่ร้านเนื้อย่างเลยอะ คืออะไรอะลูก
しんど。
เฮ้ยหนูกินเก่งอะหัวใจเหรอแล้วกินแบบดิบด้วยเนาะกินแบบซาชิมิ เป็นคนที่กินแบบเนื้อซาชิมิได้อะ เดินออกมาก็จำรถตัวเองไม่ได้อุ้ยนี่รถเรานี่ คือขึ้นว่าวิ่งแบบ 17.6 กิโลต่อลิตรนะคะ มาที่ร้าน100 เยนนะคะป้าเป๋าจะมาซื้อของ
When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I
เออมาซื้ออันนี้ดีกว่าอันนี้ใช้ดีมากเลยมันแบบดับกลิ่นได้จริง ไป ไหนดูซิ ฮะเอาอะไรไหนมาดูหน่อย แว่นตาใส่ได้จริงเหรอ นี่เบื่อเนาะซื้อที่ไรพังง่ายทุกทีเลยอะ นี่เป็นไม้แขวนเสื้อสำหรับเสื้อสุนัขนะคะ อ๋อเอาไว้ทำความสะอาดคอมว่างั้นอ่ะได้
Never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart.
ก็น่ารักนะเนี่ยแต่มันใส่เหรียญได้น้อยเกินไปอ่ะเนี่ย เนี่ยคันนี้สีเข้ากันมากกว่าคันที่แล้ว <laughs> เป็นสีโทนเดียวกัน <laughs> ใส่ได้ไหมลูก เอ้ยน่ารักอ่ะอัลละอัลละ เฮ้ย โอ้ยเทสลาเป็นเด็กดีอ่ะ
Ooh, ooh, there's something different about us. We're pouring cup after cup after cup. Yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life, Real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up. Up. Even if what we're doing is bad, there's so many emotions. Sharing stories that we never had, yeah, none is real. I think we're searching for reasons not to be like.
นี่นะเขาวาดรูปเล่นนะ วาดสไตล์น่ารักเนาะ แมวลูกนี่ครูเขาซื้อมาให้แมว ใส่ให้เวล เอ้ยได้อยู่นะเวลก็ใส่เหรอ เออ เอ้ยได้นะเนี่ยน่าให้อยู่ เดี๋ยวต้องออกไปเซเว่นนะคะไป กดเงินก่อน เวลาที่แบบกดเงินจากไทยมาญี่ปุ่นต้องใช้ตู้เซเว่นนะ
こんにちは、私の名前は
คืออากาศร้อนมากจนใส่เสื้อแขนสั้นได้อะ ซื้อนิดเดียวพอเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางไปเมืองไทยวันพุธซื้อพวกแบบที่กันแดดต่างๆอะไปเมืองไทยด้วย อันนี้เป็นแบบเจลไม่เหนียวเหนอะหนะ เปิดดูได้หรือเปิดดูได้
นี่นะ
เริ่มสนใจเมคอัพ
助けて。なんでお化粧ってこういう感じなの？
เป็นกลมๆไงจะได้ทาหน้าได้ง่ายๆไง
นี่นะなんかここみたいな。
แล้วก็อันนี้เป็นแบบ เช็ดตัวนะคะเราจะแบบทำให้ตัวไม่เหนียวเหนอะหนะ โอ้พอเขาแปะอะไรนี้ลงไปปุ๊บกลายเป็นน่ารักเฉยเลย เรียกขนมแมวลูก ไปโรงเรียนพรุ่งนี้อีกวันเดียวเนาะ กินพรุ่งนี้ใช่ไหมลูกพรุ่งนี้แล้วก็วันอังคาร2วัน เห็นลดราคาก็คิดถึงนิคุแต่เมื่อวานก็เพิ่งกินมา นั่นไงมีขายผัดกะเพรา หน้าตาก็เกือบแล้วนะเนี่ยเกือบไม่ใช่ อันนี้ลดราคาครึ่งราคาเนี่ยซื้ออันนี้แล้วกัน แล้วก็มาทำงานกันต่อ ยังไม่เสร็จนะคะเนี่ยเหลือเวลาอีกแค่จันทร์อังคารเองอะงานจะเสร็จไหมเนี่ย คือต้องทำให้ทันไม่งั้นเราจะกลับไทยเราจะไม่มีเวลาทำแล้ว และเนี่ยน้องคานคนเดิม อยู่เป็นเพื่อนยามทำงานทุกวัน ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
There's something different about us. We're pouring cup after cup after cup. Yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life, real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up. Up.